สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกับผมนายภานุวัฒน์แป้นจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพอุดมวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ขอเชิญทุกท่านรับชมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความยืดหยุ่น ตอบสนอง ความต้องการและความถนัดของผู้เรียนที่เชื่อมโยงกับชุมชน ด้วยรูปแบบ A-FLEX Model จากสภาพของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป สภาพทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และการศึกษา รวมทั้งเทคโนโลยีได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การจัดการเรียนการสอนแบบเดิม ไม่สามารถตอบสนอง ความต้องการความถนัดของผู้เรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมรรถนะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ได้ ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนจึงต้องมีความยืดหยุ่น และมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา โรงเรียนเทพอุดมวิทยา ได้มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งให้ผู้เรียนมีสมรรถนะที่จำเป็น ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกแห่งสมัยใหม่ได้ ภายใต้รูปแบบการบริหาร Peer Model และรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ID PRS Model โรงเรียนเทพอุดมวิทยา ได้ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร ให้มีความยืดหยุ่น เพื่อตอบสนองกับความต้องการและความถนัดของผู้เรียน และเชื่อมโยงกับท้องถิ่น จึงได้จัดทำหลักสูตร วิชาอัจฉริยะเกษตรปราณีต ซึ่งเป็นหลักสูตรที่บูรณาการการเรียนรู้ในหลาย ๆ วิชา เช่น วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาคอมพิวเตอร์ ICT และวิชาเกษตร ให้มาอยู่ในวิชาเดียวกัน เพื่อที่จะฝึกผู้เรียน ให้เกิดทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เป็นอย่างไรนั้นเชิญทุกท่านเข้ามาชมได้เลยครับ
การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความยืดหยุ่น ตอบสนองต่อความถนัดและความต้องการของผู้เรียน โดยเชื่อมโยงกับชุมชน ด้วยรูปแบบ A-FLEX Model ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ค่ะ 1. ขั้นประเมินความต้องการและความถนัดของผู้เรียนตามบริบทของผู้เรียน เป็นขั้นตอนที่มีการวิเคราะห์ รวบรวมข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียน เพื่อวัดระดับความสามารถ ความสนใจและความต้องการของผู้เรียน แล้วสร้างเป็นหลักสูตรให้ตอบสนองต่อความสามารถ ความถนัดและความสนใจ สร้างหลักสูตรเหล่านั้น เพื่อเตรียมนักเรียนให้สู่สังคมโลก 2. ขั้นกำหนดการเรียนรู้แบบยืดหยุ่น Frame Outcome เป็นขั้นตอนที่ครูผู้สอนแต่ละกลุ่มสาระ เลือกจัดทำเนื้อหา และประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตร เอื้อให้ผู้เรียนบรรลุจุดมุ่งหมายของหลักสูตร รวมทั้งการกำหนดแนวทางการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประกอบด้วยคำแนะนำและข้อกำหนดในการติดตามความก้าวหน้า และการเปลี่ยนแปลงของผู้เรียน เพื่อตรวจสอบได้บรรลุจุดประสงค์ของหลักสูตรหรือไม่ 3. ขั้นการออกแบบกิจกรรม และสื่อการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น Layer Learning Experience เป็นขั้นการตรวจสอบคุณภาพ และขั้นตอนของการที่มีการปรับปรุงกิจกรรม ก่อนที่จะนำไปใช้กับผู้เรียนค่ะ โดยมีการดำเนินการผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC และพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study โดยมีนำผลการตรวจสอบมาปรับปรุงแก้ไขร่างหลักสูตร ให้ดีขึ้น และเตรียมพร้อมที่จะนำไปใช้ 4. ขั้นดำเนินการสอนแบบปรับเปลี่ยนได้ตามผู้เรียน Execute and Adapt เป็นขั้นตอนที่ครูผู้สอนปรับปรุงได้สมบูรณ์แล้วนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมในชั้นเรียน ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้เรียนผู้ปกครองและชุมชน เป็นผู้เลือกสรรกิจกรรมหรือโครงการตามความสนใจที่ส่งผลต่อคุณภาพสถานศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพตามเป้าหมาย ทั้งนี้โรงเรียนเทพอุดมวิทยาได้กำหนดรูปแบบการสอนที่เน้นทักษะการคิดขั้นสูง คือรูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของผู้เรียน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่ใช้คำถามเป็นฐาน ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยรูปแบบ IDPRS โดยมีขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ
ขั้นที่1นะครับขั้น I Inspiration ครับขั้นนี้เป็นขั้นสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนนะครับผู้สอนอาจนำเกมหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเข้ามาช่วยในการจัดการสอนนะครับแล้วก็ใช้คำถามเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ครับขั้นที่2นะครับขั้น D Define เป็นขั้นกำหนดสถานการณ์ของปัญหานะครับผู้สอนนะครับอาจกำหนดสถานการณ์หรือว่าปัญหาขึ้นมานะครับแล้วก็ให้นักเรียนนะครับช่วยกันแก้ไขปัญหานั้นนะครับแล้วก็ใช้คำถามเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ครับขั้นที่3นะครับขั้น P Practice ครับเป็นขั้นปฏิบัติการเรียนรู้นะครับโดยขั้นนี้นะครับจะได้ลงมือทำกิจกรรมนะครับและระหว่างทำกิจกรรมนั้นนะครับคุณครูผู้สอนก็จะใช้คำถามเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ครับขั้นที่4นะครับขั้น R Results เป็นขั้นตรวจสอบผลลัพธ์การเรียนรู้ครับโดยขั้นนี้ผู้สอนจะใช้คำถามเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ดังนี้ครับนักเรียนทำสิ่งไหนได้ดีนักเรียนต้องปรับปรุงสิ่งใดและนักเรียนควรเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมครับที่5นะครับขั้น S Share ครับขั้นนี้เป็นขั้นสะท้อนคิดและเผยแพร่ผลงานครับขั้นนี้อาจจะได้นำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนนะครับหรือว่าผ่านกิจกรรม Gallery Walk นะครับหรือแม้กระทั่งการอัปโหลดผลงานนะครับเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับและในระหว่างทำกิจกรรมนะครับคุณครูผู้สอนนะครับก็จะใช้คำถามเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ครับ
5. ขั้นประเมินและปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง Examine and Reflect เป็นขั้นตอนที่ประกอบไปด้วยการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษาที่เอื้อต่อการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน เพื่อนำผลการประเมินมาปรับปรุงประสิทธิภาพของหลักสูตร ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะชีวิต และอาชีพที่ทันสมัย มีการทำโครงงานที่ตนเองสนใจ สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตและชุมชนค่ะ ในส่วนของผลดำเนินงานที่เกิดขึ้นกับครูนั้น คุณครูมีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการกับหลักสูตรท้องถิ่น และหลักสูตรเกษตรอัจฉริยะปราณีตค่ะ
ปัจจัยความสำเร็จที่มีส่วนในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่มีความยืดหยุ่นตอบสนองความต้องการ ความถนัดของผู้เรียน เชื่อมโยงกับชุมชน โดยรูปแบบ A-FLEX Model ประสบผลสำเร็จได้ 1. ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการเรื่องหลักสูตรสถานศึกษา มีความเป็นผู้นำด้านวิชาการ มีการวางแผน การนิเทศ การกำกับติดตาม การประเมินผลในการนำหลักสูตรไปใช้ ปรับปรุงแก้ไขตามกระบวนการ PDCA 2. มีนโยบายการบริหาร มีการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการจัดประชุม ชี้แจงให้บุคลากรร่วมรับทราบด้วยกัน ให้บุคลากรเข้าใจนโยบายของโรงเรียนและถือเป็นแนวปฏิบัติ 3. ความพร้อมด้านบุคลากร บุคลากรมีการเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจ นำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัย มีความยืดหยุ่น และบูรณาการตามหลักสูตรท้องถิ่น ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 4. ความร่วมมือจากชุมชนและหน่วยงานราชการในการประชุมให้ข้อเสนอแนะ แนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ได้รับการสนับสนุนทั้งทางด้านวิทยากรที่ให้ความรู้ และงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุและอุปกรณ์ เพื่อนำมาพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความสมบูรณ์ และมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ผลจากการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความยืดหยุ่น สนองความต้องการและความถนัดของผู้เรียน ด้วยรูปแบบ A-FLEX Model ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสนใจในรายวิชาอัจฉริยะเกษตรปราณีตทำให้เกิดทักษะ ที่จำเป็นและเป็นทักษะในการบูรณาการในการใช้ชีวิต เป็นทักษะที่สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 เช่น ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะด้าน ICT ทักษะด้านการคิดคำนวณ และการสื่อสารทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน และผู้เรียนได้มีความรู้ที่จะต่อยอด ไปถึงชุมชนและผู้ปกครอง โรงเรียนเทพอุดมวิทยาได้มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัย และนำไปใช้ได้จริง และเรามีความเชื่อมั่นว่า การพัฒนาของพวกเรานั้นสามารถเป็นแบบอย่าง เป็นที่เรียนรู้แลกเปลี่ยนให้กับผู้ที่สนใจและโรงเรียนอื่นต่อไปได้ครับ สวัสดีครับ